สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวนะครับ เพิ่นก็พาน้องนาริตะเนี่ยไปผ่าตัดเรียบร้อยครับมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ เหตุการณ์ก็ปกติครับพี่น้องนะครับ น้องก็ผ่าตัดแล้วก็หมอก็ให้พักผ่อน นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับพี่น้องนะครับ รอเบิ่งอาการอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อย FC นะครับ ทั้งสองฝ่ายแหละพี่น้อง ทั้งฝ่ายของแพรวพราว ทั้งฝ่ายของบอสบิ๊ก ก็คอมเมนต์ในส่วนของให้กำลังใจน้องนาริตะนะครับพี่น้องนะครับ ทั้งสองฝ่ายเลยพี่น้องนะครับ FC ก็แห่ให้กำลังใจนะครับว่าให้น้องหายเร็วๆนะครับ ผ่าตัดให้เป็นไปในทางที่ดีประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ หลายคนหลายท่านก็ถามนะครับ ว่าบอสบิ๊กเนี่ยจะรู้สึกแบบไหนนะครับ หลังแพรวพราวพาลูกไปผ่าตัดครับพี่น้อง ล่าสุดบอสบิ๊กก็โพสต์แล้วนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์หัวข้อแบบนี้นะครับ บอกว่านาริตะผ่าตัดเรียบร้อย โล่งใจมากนะครับพี่น้องนะครับ ป๊าดนะครับ แล้วก็พาดหัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็บอกอีกว่านะครับ ไลฟ์สดนะครับ เราก็บอกอีกว่าถ้าไม่ผ่าตัดโดยด่วนเนี่ย น้องเนี่ยจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าบ่ฟ้าวผ่าตัด ถ้าปล่อยไปหลายๆ โดนๆ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็ เราก็บอกแบบซี่นะครับพี่น้อง แล้วก็โล่งใจแล้วล่ะ บัดนี้สบายใจแล้วที่น้องเนี่ยผ่าตัดแล้วก็หายใจคือสิดีขึ้นแล้ว ข้อยสบายใจหลายนะครับ บอสบิ๊กก็บอกแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เราก็พาไปทัวร์เบิ่งอาณาจักรโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ป๊าด การก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะมากครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โครงสร้างนี่ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก็สิได้เห็นแล้วนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยจัดใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงในส่วนของน้องนาริตะนะครับที่ผ่าตัดนะครับ FC นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าสู้ๆเด้อหล่านะครับ อีกคนหนึ่งก็ว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนบางท่านก็บอกว่าถ้าไม่ใช่บอสบิ๊กคงไม่ไปผ่าไวๆนี้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกสู้ๆเด้อน้องนาริตะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าหายไวๆเด้อนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องหายเร็วๆนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ต่างคนก็ให้กำลังใจน้องนาริตะให้หายไวๆครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ส่วน การผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีปลอดภัยครับพี่น้องนะครับ มามื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ ไปที่อีกข่าวหนึ่งครับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนำทีมโดยบอสบิ๊กนะครับ มื้อนี้ครับผู้ใดอยู่ใกล้ในส่วนของอำเภอภูเวียงนะครับ พี่น้องขอนแก่นนะครับ ไปให้กำลังใจบอสบิ๊กได้ครับ งานภูเวียงสงกรานต์มิวสิกเฟสติวัลนะครับ 4 ทุ่มตรงครับ ทุกท่านครับ ทำการแสดงครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะไปให้กำลังใจในส่วนของโตเกียวมิวสิกได้ครับพี่น้องนะครับ เต็มวงครับมื้อนี้ครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ